สบายดีทุกคน สวัสดีครับเนาะ ขอต้อนรับทุกคนนะเข้าสู่ช่องบ่าวเมืองหลวง และสำหรับตอนนี้นะ กูกะออกมานอกสถานที่นะทุกคน สำหรับมื้อนี้เนาะ กะคลิปจะมาให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ ในการใช้ชีวิตหนึ่งมื้อของกูดเนาะ กับการเฮ็ดเวียกว่าได้เฮ็ดหยังแด่เนาะ ซึ่งมื้อนี้กะกูดเองก็ได้มีภารกิจเนาะทุกคน โดยการที่มาเก็บภาพบรรยากาศเนาะของตัวเมืองหลวงพระบาง ซึ่งเป็นการเฮ็ดร่วมเนาะกับสื่อดังของทางประเทศไทย นั่นก็คือโทรทัศน์ของ Thai PBS นั่นเองเนาะ หนึ่งว่าด้วยว่าเรื่องฝุ่นนะทุกคน เพราะว่าในช่วงนี้ก็คือที่ฮู้กันดีเนาะ อยู่ที่แขวงหลวงพระบางเนี่ย ในช่วงเดือนมีนาเข้าเดือนเมษา พฤษภา ในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงอากาศที่เริ่มร้อน พอเริ่มร้อนแล้วก็อยู่ทางภาคเหนือของลาวนี่เนาะ ส่วนใหญ่กับพ่อแม่ประชาชนก็ถือว่าจะเริ่มในการจูดป่าเฮ็ดไร่นั่นเองเนาะ จูดป่า จูดอันขี้เหงื่อ หรือว่าจูดเกี่ยวกับใบไม้แห้งต่างๆ หรือบางทีก็มีไฟไหม้ป่าจั่งซี้เนาะทุกคน มันก็เลยจะเกิดเป็นมลพิษ เกิดเป็นอันน่ะฝุ่น PM 2.5 เนาะ เกิดขึ้นนั่นเองนะทุกคน ซึ่งในทุกๆปีนี้บอกเลยว่าอยู่หลวงพระบางนี่ ช่วงใดที่หนักๆนี่ก็ขี่รถออกไปทางด้านนอกนี่ก็คือคันถ้าบ่ใส่แมสนี่ก็หายใจเอานี่ก็ค่อนข้างที่จะคิ้วเป็นเต็มไปด้วยควันนะทุกคน แล้วก็เฮ็ดให้แสบหูแสบตากันใหญ่ ฉะนั้นเพิ่นจึงได้มีเนาะการร่วมเนาะ เป็นการร่วมโปรเจกต์เนาะ เป็นโครงการที่ว่าเกิดขึ้น แล้วก็กูดเองก็เป็นหนึ่งในส่วนนั้นเนาะที่ได้ร่วมนำเพิ่นนั่นเองนะทุกคนเนาะ โดยการที่เป็นฝ่ายช่วยเก็บกำข้อมูลหรือว่ารายงานเนาะ สภาพต่างๆอยู่ทางฝั่งหลวงพระบางนี่ให้ทุกคนได้เห็น แล้วก็มื้อนี้กูดก็จะมาให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ ในการเฮ็ดเวียกของกูดหนึ่งมื้ออยู่หลวงพระบางเนี่ยเป็นจั่งใด แต่มื้อนี้บอกเลยว่าออกมานี่ โอ้ ทุกคน หลวงพระบางในช่วงนี้นี่รถติดหลายนะทุกคน รถหลาย รถโดยเฉพาะแม่นรถรับนักท่องเที่ยวจั่งซี้เนาะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเนี่ย เป็นช่วงที่เพิ่นได้มีการอันกำลังก่อสร้างเนาะ เว้าเรื่องการเอาน้ำประปาเข้าให้กับบรรดาประชาชนจั่งซี้นะทุกคนเนาะ ที่จะเห็นเนี่ย มันก็จะมาติดจากการก่อสร้างเส้นทางแด่นะช่วงนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเขตบริเวณแถวแคมป์ของนะทุกคน เขตบริเวณแถวแคมป์ของ เขตอันน่ะทางฟากท่าเรือของหลวงพระบางเนาะ สำหรับไผที่ว่ามาหลวงพระบางแล้วก็คงจะฮู้ดี แล้วมื้อนี้ก็เลยจะพาทุกคนเนาะ ย่างเบิ่งเลาะเบิ่งการเฮ็ดเวียก มื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะ คลิปก็ถือว่าจะพาทุกคนนี่แหละตามติดเบิ่งนำกัน ก็บอกเลยว่าการร่วมงานในเทื่อนี้นะ กูดเองก็รู้สึกดีใจนะ รู้สึกดีใจหลายเนาะ เพราะว่าก็มีโอกาสในการเป็นส่วนหนึ่งในการเว้าเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อม หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการเฮ็ดให้ชาวหลวงพระบางเฮาเนาะ ได้ฮู้จักเถิงมลพิษ หรือว่าฮู้จักฝุ่น PM 2.5 นี่หลายขึ้นนั่นเองเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่นี่ก็หลายๆคนก็อาจจะบ่ได้ตระหนัก หรือว่าอาจจะบ่ได้ ให้ความกังวลหลายเนาะต่อกับอันนี้แต่ที่จริงแล้วนะก็คือเวลามันมีฝุ่นนี่ก็คือทุกคนบอกเลยว่าคือขี่รถขี่ลางนี่แสบหูแสบตาแท้ๆเนาะแสบตาในช่วงที่มันเป็นหนักบอกระยะทางที่เบิ่งไกลๆนี่ก็ค่อนข้างที่จะเบิ่งบ่เห็นเนาะอันช่วงนั้นเป็นหนักแต่ว่าปีนี้เราก็มาลุ้นเบิ่งนำกันว่าจะเป็นแนวใดเนาะ อันนี้ก็เป็นช่วงระยะเวลา 10:26 น.นะทุกคนเนาะบรรยากาศ อยู่หลวงพระบางอ่ะช่วงนี้ก็เริ่มที่จะฮ้อนเข้ามาแล้วเนาะก็เริ่มอากาศก็เริ่มฮ้อนเริ่มนั่นละ ก็เลยว่า นี่แหละทุกคนเนาะเรื่องฝุ่น PM ก็เริ่มที่จะมาเช่นเดียวกันนั่นเองนะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของกูเนาะปัจจุบันนี้ก็ฝากในการ กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกดติดตามให้กูเด้อเนาะแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนทักทายสบายดีกันเข้ามาได้เด้อนะ แออัดแล้วก็มันก็อาจจะ บ่สะดวกเนาะเพราะว่ามีการก่อสร้างอยู่นะทุกคนช่วงนี้ มีการก่อสร้างมีการขุดทางอยู่เนาะอยู่ในเที่ยวกลางเมืองจังซี่นะทุกคน เนี่ย อันนี้ก็ตามที่ฮู้มานะตามที่กูฮู้มาก็เป็นหนึ่งในโครงการเนาะที่ได้เข้ามาช่วยเหลือ อยู่ในแขวงหลวงพระบางเนาะเป็นโครงการของประเทศญี่ปุ่นเนาะทุกคนเนาะเป็นการช่วยเหลือเว้าเรื่อง การอำนวยความสะดวกเรื่องระบบน้ำเนาะให้แก่ประชาชนก็คือน้ำประปานั่นเองนะทุกคนเนาะเพราะว่า ก็เป็นการช่วยเหลือของทางรัฐบาลญี่ปุ่นเนาะ ตอนนี้กูก็พาทุกคนขี่ออกมาทางด้านนอกนะเมื่อกี้ในเมืองนี้บอกเลยว่าอุ้ย อยู่บนเขตแถวเส้นกลางอะนะ เขตบอนหน้าพระราชวังนะทุกคนรถติด <laughs> รถหลายเนาะก็เลยว่าพยายามหลีกเว้นมาเขตบริเวณที่รถบางๆรถน้อยๆนิดนึงเนาะเพราะว่าจะมาเก็บภาพอยู่ในเขตจุดบริเวณนี้นะทุกคน เนี่ย สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมในการคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อเนาะคอมเมนต์ทักทายสบายดีกันก็รายงานเรื่องสภาพอากาศก็ได้เนาะอยู่ในฝั่งไทยเป็นจะได้กันแด่ช่วงนี้ฝุ่นเนาะ PM 2.5 เนี่ยอยู่ทางฝั่งไทยนะ เป็นจังได้กันในช่วงนี้เนาะแล้วก็แต่ละปีได้เป็นแบบใดจังซี่ก็ เล่าให้กันฟังได้เด้อเนาะว่าสภาพอากาศทางพุ่นเป็นจังได๋แล้วก็ เพิ่นได้มีการจัดการแบบใดกันแด่เนาะ ก็เพื่อจะได้รู้เรื่องซึ่งกันและกันละ เราจะจอดอยู่จุดนี้นะเดี๋ยวจะเก็บภาพอยู่บริเวณนี้ก่อนทุกคน เอาลงไปเลย แดดฮ้อนนะ <laughs> บ่ใส่หมวกบ่ได้ทุกคนบอกเลยว่าแฮม เนาะ เอาละเดี๋ยวเราจะมาถ่ายอยู่จุดนี้นะทุกคน จุดบริเวณนี้นะ ก็สำหรับในฝุ่นในช่วงนี้เนาะก็ถือว่าก็ยัง บ่ค่อยที่จะเห็นหลายนะทุกคนเนาะ ยังบ่ค่อยที่จะเห็นหลายเทื่อนะเพราะว่า ฟ้านี่ก็คงที่จะยังเปิดอยู่เนาะก็ยังบ่เห็นดีฝุ่น อยากบอกทุกคนเดี๋ยวโหเนาะสำหรับในช่วงนี้นะก็คือ อุณหภูมิเนาะอยู่ที่ หลวงพระบางถ้าว่าเป็นตอนบ่ายเนี่ยก็เริ่มที่จะค่อนข้างร้อนแล้ว จะประมาณโมง28 29องศา30องศา30ปลายองศาเนาะ30กว่าองศานะทุกคนก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเริ่มร้อนกันแล้วเนาะ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ในจุด เที่ยวน้ำพุนะ เขตบนน้ำพุหลวงพระบางทุกคนนะจุดนี้ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพในเขตบริเวณนี้จักหน่อยหนึ่งเนาะ ไปเอาไปจุดใหม่กันทุกคน ก็นะสำหรับอันนะ <coughs> สำหรับในการร่วมงานในครั้งนี้ทุกคนก็มีหลายๆภาคส่วนเนี่ยเนาะ มีทางมหาวิทยาลัยจากทางประเทศไทยนะบ่ว่าจะเป็นทาง มหาวิทยาลัย จังหวัดเชียงรายก็จะมีมหาวิทยาลัยของจังหวัดพะเยาแล้วก็มหาวิทยาลัยของ เชียงใหม่แล้วก็จะมีมหาวิทยาลัยทางฝั่งลาวเขาก็จะมีมหาวิทยาลัย แห่งชาติลาวแล้วก็จะมีมหาวิทยาลัยสุพรรณวงศ์ของเขตหลวงพระบางเนาะก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างสองฝั่งก็คือไทยและลาวเนาะในการที่จะร่วม เพื่อเป็นการรายงานเนาะว่าเรื่องสภาพฝุ่น PM 2.5 เนาะของแต่ละขงเขตคือตัวอย่างคือกูที่หลวงพระบางสิก็ รวมทั้งมีนิสิตนักศึกษาแล้วก็ครูอาจารย์อยู่ในมหาลัยก็จะช่วยกันในการ รายงานสภาพทางฝั่งพี่เนาะว่าอยู่หลวงพระบางเนี่ย เป็นแนวใดแด่เนาะ สภาพของอันน่ะ อากาศฝุ่นหลวงพระบางหลายน้อยส่ำใด แล้วก็จะมีการนำเอาไปออกผ่านทางสื่อของโทรทัศน์หรือว่าสื่อโทรภาพของ สถานี Thai PBS เนาะบอกเลยว่าทางสถานี Thai PBS ก็เป็นหนึ่งในสถานีที่หลักๆเน้นใส่เว้าเรื่อง ชุมชนเนาะเป็นโทรภาพของชุมชนซะส่วนใหญ่เนาะแล้วก็ให้ ความสำคัญให้ประชาชนหรือว่าชุมชนได้มีส่วนร่วมบอกเลยว่าเป็น หนึ่งในโครงการที่ดีแล้วก็เป็นวิสัยทัศน์ที่ดีอีกหนึ่งของทางโทรภาพ Thai PBS นั่นนะทุกคนเนาะก็คุณเองก็มีโอกาสร่วมก็บอกเลยว่ารู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจหลายเนาะที่ว่าได้มีโอกาสร่วมกับทางสื่อดังของเพิ่นเนาะ เอาล่ะเฮาฮอดอีกเต็มจุดหนึ่งแล้วทุกคนเนาะสำหรับจุดนี้ก็จะเป็นจุดบริเวณเขต เดินทางหลวงของหลวงพระบางเนาะเดี๋ยวซอกบนจอดรถกันก่อน โอเค จอดนี่เลยเนาะ นี่ นั่นแหละทุกคนก็ตามที่กูได้บอกแหละเนาะว่า ในเทื่อนี้นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ดีหลายเนาะเพราะว่ากูเองก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับเพิ่นแล้วก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างเนาะทุกคนแลกเปลี่ยนโดยเฉพาะก็แม่น เว้าเรื่อง การรายงานเกี่ยวกับเรื่องภัยพิบัติแน่เรื่องเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมต่างๆอย่างซี้นะทุกคนเนาะ ก็ให้ได้เอาในความรู้หลายๆอย่างเนาะจาก Thai PBS เอาละตอนนี้เดี๋ยวกูจะพาทุกคนเนาะไปเบิ่งอีกเติมทางช่องหนึงนะเขตบริเวณที่กูพาทุกคนมาเนี่ยมันเป็นอยู่ในเขตเส้นทางที่อยู่ใน บ่ได้อยู่ในเขตโซนของมรดกนะทุกคนเนาะก็จะมีสภาพเส้นทางหรือว่าบรรยากาศก็สิประมาณนี้นะทุกคน อยู่ในเขตบริเวณนี้ก็เป็นเขตบริเวณบ้านพระบาทใต้ แล้วก็ไผที่เคยได้มาเนี่ยก็คงจะเห็นเนาะแต่ไผที่บ่เคยได้มาก็กูจะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะในถนนหนทางในเขตที่ว่าบ่ได้เป็นโซนเขตมรดกนะมันจะมีบรรยากาศประมาณใดเนาะทุกคนเนี่ย ก็ถนนหนทางที่นี่มันก็จะกว้างแน่เนาะแล้วก็รถ รางพาหนะในเขตนี้ก็ บ่ค่อยจะหลายปานใดเนาะค่อนข้างที่จะถนนโล่งเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อของราชการนะทุกคนเนาะเป็นมื้อที่ ราชการ เข้าเวียกเข้างานเนาะในเขตบริเวณนี้ก็จะมี ห้องการนะของข้าราชการต่างๆเนาะอยู่ในเขตบริเวณเช่นเดียวกันเอาละเดี๋ยวกูจะซอกบนจอดรถเนาะก็จะเก็บ ภาพในเขตนี้น้อยหนึ่งเนาะ โอเคเดี๋ยวจะขอจอดอยู่เขตนี้ปึ๊ดหนึ่งเนาะทุกคน โอเค เอาละ เดี๋ยวเรามาเก็บภาพกันต่อเนาะ มีรถมาบ่ โอเค ฮ้อนนะทุกคนตอนนี้ บรรยากาศก็สิฮ้อนๆนิดนึงเนาะ เรามาดูภาพแค่นี้กันเลย อันนี้ก็เป็นหนทางบริเวณเขตบ้านเขตภูวาวนะทุกคนก็ รถรางเนาะก็นี่แหละถนนหนทางก็สิประมาณนี้เลยนะที่บ่ได้อยู่ในโซนของมรดกนะ บรรยากาศหลวงพระบางในช่วงนี้เดือนจะเข้าเดือน มีนาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเริ่มฮ้อนกันแล้วเนาะ แล้วตอนนี้ก็ รู้สึกร้อนๆเนาะเดี๋ยวขอสั่งน้ำกินจักหน่อยหนึ่งเนาะ เจ้าของอาหารอยู่บ่สบายดี สบายดีมาซื้อน้ำแด่ เอ๊ะ เป็นเอาโกโก้ก็ได้ ห่านตักเองนี่หมายความว่าแนวใด
อันน่ะตักไข่มุกเอง
อ๋อ
บ่ได้ก็ตัก
อ๋อแม่นบ่
เจ้า
อ๋อ ตักเองเลยสิว่า
อ่า
โอเคโอเคโอเคเอานิดนึงนิดนึงนิดนึงซื้อห่านตักเองบ่เคยได้ยินจักเทื่อ
<laughs> มักบ่ได้ก็ตัก
โอเคได้ละ เป็นชาไข่มุกนะทุกคน ส่วนนี้ก็อากาศก็เริ่มร้อนๆกันแน่เนาะอยู่หลวงพระบางเขาเนี่ย
เอาน้ำ
จอกหนึ่งเท่าใดก็
เจ้ามัน12
เอา โกโก้ โอเคโกโก้ จอก 12,000 อีแม่ฮู้จักฝุ่น PM 2.5 บ่ ฮู้จักฝุ่น PM 2.5 บ่
ฝุ่น PM 2.5
ฮู้บ่ฮู้จักบ่
<laughs>
บ่ฮู้อ่ะ บ่เคยได้ยินวะ
ก็ได้ยินอยู่ใน
แม่นบ่อีแม่คิดว่าแม่นฝุ่นแบบใด คิดว่าเป็นฝุ่นแนวใด ฝุ่นประมาณใดอีแม่คิดว่า ฮู้บ่
ก็บ่
ตอบโลดตามความเข้าใจ อันที่เฮาเห็นเป็นควันเป็นหยังหั่นนี่อีแม่คิดว่าเป็นฝุ่นแบบนั้นบ่ ช่วงนี้สภาพอากาศบ้านเฮาเป็นจั่งใดอีแม่คิดว่า
เออ มันก็นั่นแหละ บัดหนาวบัด ก็มีลม
ช่วงหนาวช่วงร้อนเนาะ
เจ้า
แล้วเรื่องควันเรื่องหมอกเลย อีแม่อยู่นี่ขายเครื่องนี่เห็นควันเห็นหมอกหลายบ่ช่วงเนี้ย
ก็อันช่วงนี้มันก็ฮักอากาศก็ฮักเริ่มอันนั้นแล้ว
เออ แต่ก็บ่เห็นหลาย
แม่น
ธรรมดาอยู่เนาะแม่นบ่
เจ้า
อ๋อ
แต่ช่วงแล้วมันอากาศมันยากอัน แต่เดี๋ยวนี้แท้มันก็เย็นก็ธรรมดา อากาศก็ดี
อากาศดีอยู่เนาะ ทุกคน เมื่อกี้ก็ได้ไปซื้อน้ำเนาะ เพราะว่าอากาศร้อน เดี๋ยวตอนนี้จะเดินทางไปต่อเนาะ เดี๋ยวจะไปซอกจุดถ่ายอีกตื่มจุดหนึ่ง แล้วก็จะพักผ่อนนะทุกคนเนาะ ก็คือจะบอกให้ทุกคนได้ฮู้จั่งซี้เนาะ ว่าเรื่องสภาพอากาศอยู่ทางลาวเฮาเนาะ กะโดยเฉพาะก็แม่นคันถ้าที่ว่าในช่วงเดือน 3 เดือน 4 เดือนพฤษภาเข้าเมษาซี้นะ มันก็จะร้อน แล้วก็ส่วนใหญ่ก็มาจากควันนี่มาจากการจุดไฮ่เนาะ คืออยู่ลาวเฮาเนี่ย คือการจุดไฮ่ของประชาชนอยู่ในเขตชนบทเนี่ย บอกเลยว่าที่จริงอยู่ลาวเฮาก็มีอยู่เนาะ กฎหมายในการที่ว่าห้ามในการถางป่าเฮ็ดไฮ่ หรือว่าห้ามจูดไฮ่หยังต่างๆ เนาะ แต่ว่ามันก็สิว่าจั่งใด มันก็อาจจะห้ามได้เนาะในบางส่วน แต่บางส่วนก็เฮาก็ต้องเข้าใจเนาะ เพราะว่าประชาชนเพิ่นก็อยู่ในเขตนอก ที่เพิ่นก็ต้องอาศัยในการเฮ็ดไฮ่ปลูกข้าวเนาะ ในแต่ละปีเพื่อให้มันมีข้าวกินเนาะ แล้วก็เป็นผลปลูกต่างๆ จั่งซี้เนาะ เช่นเป็นมันสาลี เป็นอิหยัง เป็นเผือก เป็นมันจั่งซี้นะ โดยเฉพาะก็แม่นประชาชนทางเขตนอกเฮาซี้ก็ เพิ่นก็จะอาศัยในการแบบนั้นเด้ เพราะว่าส่วนตัวอย่างว่าปลูกข้าวเนาะ ซี้มันก็ปีหนึ่งครั้งหนึ่งซี้เนาะ ก็มีข้าวกิน สต็อกไว้กิน อันนี้เฮาก็ฮู้ว่าประชาชนเขาเจ้าก็มีความจำเป็นอยู่ แต่ว่า <coughs> หลักๆก็แม่นแน่นอนเนาะก็เพื่อเป็นการช่วยที่ว่าให้ทุกๆคนเนาะบ่ให้นิ่งนอนใจหั้นแหละ บางส่วนที่สามารถยับยั้งได้อยู่เขตใดแด่สิก็จะเป็นกันนี้คือที่ผ่านมาคืออยู่หลวงพระบางเนาะอยู่หลวงพระบางนี่ก็โดยเฉพาะก็แม่นมีปีกายบ่มีไฟไหม้ป่าเนาะอยู่ทางฟากเมืองจอมเพชรก็คืออยู่ที่ภูท้าวภูนางเนาะไผที่มาหลวงพระบางก็คงจะฮู้ดี ซึ่งว่าข่าวนี้ค่อนข้างที่จะโด่งดังนะทุกคน เพราะว่าหลังจากไฟไหม้ปั๊บนี่ ก็เลยว่าเฮ็ดให้ได้มี ครูเนาะ หรือว่าได้มีการระดมเอานักเรียนนะประถมนะไปดับไฟบอกเลยว่าช่วงนั้นอยู่ที่ลาวก็เกิดดราม่าพอสมควรเนาะโดยการนำใช้เด็กน้อยเพื่อไปดับไฟป่าหั้นแหละทุกคนก็ถือว่า เฮ็ดให้มีหลายๆคนเนาะโดยเฉพาะแม่นสังคมออนไลน์เนาะก็เข้าไปคอมเมนต์ เว้าถึงในการเหตุการณ์ในครั้งนี้เนาะต่อความเป็นห่วงเป็นใยและความปลอดภัยของเด็กน้อยที่ว่านำเอาเด็กน้อยไปดับไฟหั้นนะทุกคนก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างดราม่าหนักสมควรอยู่หลวงพระบางแล้วก็ตามได้ยินมาแล้วก็ในเขตบริเวณนั้นหมายความว่า เพิ่นก็มีความจำกัดเพื่อบ่ให้ มีการ ถางป่าเฮ็ดไร่อยู่ในเขตบริเวณใกล้นั้นแล้วเนาะกับบ้านเพิ่นก็ได้มีการจัดตั้งปฏิบัติกันแล้วนะทุกคนเนาะ ก็ถือว่านั่นแหละนะสภาพอยู่ที่ทางหลวงพระบาง ที่ให้ทุกคนได้รู้กันเนาะ แล้วก็อยู่ทางฝั่งไทยเด้เป็นจั่งใดกันแด่เนาะก็ คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้เด้อเนาะมีการจัดตั้งปฏิบัติแบบใดหน่วยงาน แต่ละขงเขตจั่งซี้นะเนาะ ก็บอกกันได้นะทุกคน วิดีโออยู่จุดนี้ตื่มจุดหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็ พักผ่อนนะทุกคนเนาะ เอาละทุกคนนะก็ถือว่ามื้อนี้เนาะก็พวกเราก็ ออกมาเฮ็ดเวียก ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับในภาคบ่ายมื้อนี้นะตอนเช้า ตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่ 10:53 น.ก็สำหรับสิ่งที่กูได้มาถ่ายในมื้อนี้เนาะหลักๆก็แม่นจะเน้นให้เห็นเรื่อง บรรยากาศอยู่หลวงพระบางเนาะว่ามีฝุ่น PM 2.5 แล้วน้อยส่ำใดบรรยากาศเป็นแบบใดกันแล้วเนาะ เพราะว่าเตรียมจะได้ไป เฮ็ดเป็นรายการสคริปต์เนาะส่งให้กับทาง สถานี Thai PBS เพื่อเป็นการออกร่วมซึ่งในการออกร่วมนี่ก็จะมีร่วมทางรายการของทางมหาลัยของเชียงราย ร่วมทางมหาลัยของทาง เชียงใหม่มีของพะเยาเนาะ แล้วก็การ on air ก็จะ on air ออกทาง Thai PBS นะทุกคนเนาะก็สามารถไปติดตามชมได้เนาะ ส่วนเรื่องเวลาเดี๋ยวกูจะแจ้งรายละเอียดอีกตื่มเทื่อนึง ເຊິ່ງເທື່ອນີ້ເພິ່ນກໍຈະຕັ້ງເປັນວ່າເປັນ ໃສ່ຊື່ວ່າເປັນສະຖານີຝຸ່ນນະທຸກຄົນเนาะ สถานีฝุ่นในลุ่มแม่น้ำโขงเนาะ ก็เป็นการร่วมมือกันนะ ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวทุกคนเนาะ ว่าเรื่องสภาพฝุ่น PM 2.5 นั่นเองเนาะ กับที่ว่ามื้อนี้กูเองก็ได้ออกมาเฮ็ดเวียก แล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นเนาะ ภาพบรรยากาศไปพร้อมๆ กันแล้วเนาะ ใผที่มีความคิดเห็นจั่งใดก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อเนาะ สำหรับท้ายนี้กูเองก็ต้องขอขอบใจทุกๆ คนเนาะ ขอขอบคุณกับทุกๆ ท่านที่ได้เข้ามารับชมช่องของผมนะครับ แล้วก็ทุกๆ คลิปที่ลงไปก็มีหลายๆ ท่านเข้ามาแสดงความคิดเห็น แล้วก็กดไลค์ให้ด้วย อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆ นะครับ ผมก็จะพยายามในการทำคลิปต่างๆ คลิปดีๆ เพื่อจะให้ทุกท่านได้รับชมกัน ไม่ว่าจะเป็นคลิปข่าวสารบ้านเมือง คลิปข่าวดีๆ จากฝั่งไทยและลาว คลิปข่าวสารจากฝั่งไทยฝั่งลาว เพื่อสลับสับเปลี่ยนกันให้ทุกๆ ท่านนั้นได้รับชมกันนะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าเนาะ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากทุกๆ ท่านรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ